After our boat sank,
หลังจากที่เรือได้จมลง
I was the only refugee to reach the shore.
ฉันคือคนเดียวที่รอดพ้นจากสถานการณ์ นั้นได้เป็นผู้ลี้ภัย
I held my husband's hand until the very last second.
ฉันได้กุมมือแฟนฉันได้ เพียงนิดเดียว
I can still feel
ฉันยังรู้สึก
the nails of his fingers sticking into mine,
นิ้วเขายังอยู่กับมือฉันอยู่เลยรู้ใช่ไหม
you know?
The first night he said to me,
คืนแรกท
"Let's share our memories."
ี่ เขาพูดว่าเรามาแบ่ง ปันความทรงจำ
I remember I was sort of afraid,
กันเถอะฉันจำได้นะว่ามันมีส่วนหนึ่งที่กลัวอยู่แต่ก็นะเขายิ้มออกมาพวกเราก็ได้
but <laughs> then he smiled and we hit the switch together, and then
แลกเปลี่ยนกัน ความรู้สึกที่มันทุกสิ่งจริงๆเลย
I felt everything.
ฉันรู้สึกทุกอย่างเลยแหละ
Oh, for the first time, I was
หลังจากครั้งแรกนั้นฉัน ก็ได้อยู่ด้วย
living all of his love for me.
ความรักของเขา
It felt so warm and so strong that it almost hurt.
รู้สึกว่าความอบอุ่นและ ความแข็งแกร่งนี่มันเกื อบจะทำร้ายแต่ก็ความปีเหล่า นั้นมันทำให้
For the last 3 years,
ฉันหวนคืน วัน
every day has been our first day.
แรกๆ ตลอดเลย
<laughs>
<laughs>
The weather was so hot that day. The straight stank of this awful smell of burning plastic.
สภาพอากาศวันนั้นโคตร ร้อนเลยอะ แต่แบบถนนละลาย ได้เลยนะเว้ย
I walked with the other children across town until we were outside of Paris.
แล้วเหมือนฉันเดินกับเด็กๆข้ามเมืองไปข้างนอกนั่น
No one fired.
ก็ในเมืองปารีสนั้น
The war was over.
ไม่มีใคร ที่พร้อมอยากอยู่ที่นั่นแล้ว
I don't know if I'll ever find the courage to give these memories to my son,
ไม่รู้ สิ ฉันควรกล้าหาญเ พื่อ ให้
but I'm relieved to know that they are all safe and secure.
ลูกๆ ฉันได้จดจำฉันในสิ่งที่ควรจะจดจำว่า ฉันปกป้องเขา
Thanks to my Sensen, I choose to remember every defining moment of my life.
ได้ ขอบคุณนะครับคุณเซนเซต ที่เลือกให้พวกเราจำในสิ่งที่พวก เราอยากจำในชีวิต
Good ones and the bad.
เราได้ ของดีแบบนี้ อย่าพลาดเลย
Thanks to my Sensen,
ขอบคุณคุณเซนเซน
my husband lives on. Here
สามีของฉันยังอยู่ที่นี่
and here.
และนี่ Remember to live Live to remember จำเพื่ออยู่ อยู่เพื่อจำบริษัทเซนเซน October 2084 เปิดตัวแล้วอาตา ตุลาคม นี่ ขายตรงกูชัดๆ อ้าว episode 0เอาละครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม Remember Me นะครับ ผมต้องรีบพูดก่อนเลย เดี๋ยวบทสนทนาขึ้น <laughs> มา part นี้เราจะเปิดซีรีส์ใหม่นะครับ ไอเกม Tell Me Why ขอพักไปก่อนนะครับ คอมผมคาบุ้มไปที่ผมแจ้งไป อันนี้เราเป็นอะไรเช็คดิ้นจะงอกำลัง Memory Wipe in เอ้า ล้างเหรอ เอาล้างเลยครับกำลังทำงาน ปึ๊บ เจ็บเลย เอาไงครับ ก็อย่างที่ผมบอกคือเกมนี้ผมอาจจะพักไปก่อนนะ เพราะว่าผมเล่น part สุดท้ายของ chapter 1เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าคอมคาบุ้มก่อน ก็เลยจะหาเ ปิดใหม่
Post memory wiped. Sensen awaiting new memorial content.
เอาล่ะ รอความทรงจำใหม่ อุ้ย เปิดแล้วครับ ทรมานไหม
Good day. Can you hear me?
สวัสดี ได้ยินฉันไหม
Yes.
ค่ะ
What is your name?
ชื่ออะไรวะ
Nilin.
นิลิน
What year?
ปีอะไร พูดว่าอะไรนะ
What did you say?
นิลิน อะไรวะ
Damn. Now that's a first.
เวนนี่ นั่นน่าจะเป็น
Not to worry.
ครั้งแรก ไม่ต้องห่วงหรอก
We'll scrape away those last memories.
เดี๋ยวความทรงจำพวกนี้เดี๋ยวก็หายไป
What year is it?
ปีอะไร ไม่รู้
It's 2084.
มัน 2084เว้ย
Do you know where you are?
รู้ใช่ไหมว่าเธออยู่ไหนอ่ะ ไม่
Not so resistant after all.
อ๋อก็ไม่ได้หมดนี่หว่า
Thank you
ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือแล้วกันนะเจ้านิลิน
for your cooperation.
นี่แน่สะบัดหน้าทิ้งเลย ขอบคุณมาก มึงนี่ กูไม่รู้มึงเป็นใครนะ
Dr. Quaid.
ด็อกเตอร์อาร์เตอร์อะไรนะ
Yes.
ว่าไง อ๋อเคน
This subject is displaying some resistance.
เหยื่อพวกนี้มีปัญหานิดหน่อยครับ
Complete the substitution protocols, then send her to me.
อย่างน้อยก็สำเร็จ
I'll erase the last barriers myself.
ขั้นตอนแรกแล้วกัน ก็ค่อยๆลบไป อาจจะมีปัญหานิดหน่อยเรื่องความทรงจำกั้นนะครับ
Yes, Doctor.
ได้ครับ นี่ อย่างน้อยกูก็จำชื่อกูได้แล้ววะ แล้วกูต้องทำอะไรไหม อันนี้ถ้าให้ผมเล่าคร่าวๆก็เนื้อเรื่องจะเป็นเรื่องของอนาคตครับ ที่บริษัทหนึ่งได้ปกคลุมเกือบทั่วปารีสมาที่เขาจะเป็นเรื่องความทรงจำสามารถแบบให้เราเป็นในนี่ได้ ความทรงจำดีๆได้นะครับ แต่ว่าตัวเรานะครับ สวัสดี
Raise your head, please.
ยกขึ้นหน่อยได้โปรด ไลท์ยูเฮดเหรอมองขึ้นบนใช่ไหมปึ๊บ
Thank you.
ขอบคุณ
Now stand up.
ยืนนะ ตอนนี้ยืน โอเค เราส่วนเราเนี่ยเราต้องตามหาความทรงจำเรา
Please follow the orange line to your next assignment.
ส่วนหนึ่ง อันนี้คร่าวๆนะ โปรดให้ความร่วมมือเดินตามฉันมาด้วย อะไรวะเนี่ย อุ้ยมีแคปคอมคอมไปเลย อันนี้กูถ่ายได้ใช่ไหมนะได้เนาะ CEO ออสการ์กิลเบิร์ตเขาไม่ใช่กิลแบร์ต
Move forward, please.
เดินมาข้างหน้าได้โปรด ได้โปรดคุณพี่เดินมาข้างหน้า นี่ไงมีคนเป็นแบบเดียวกูด้วย ฉัน
I don't remember.
จะจำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ เอามึงเดินไปไหนกูกด W เดี๋ยวแป๊บนึงสักครู่นะครับ เดี๋ยวอย่าเพิ่งนิลินมึงอย่าเพิ่งเป็นไร กูขอจับเวลาก่อน ไปครับ
Oh.
โอ้ยโอ้ยอะไรใครวะเนี่ย นิโคลัสซิมอนเอาโปรดิวเซอร์โปรดิวเซอร์ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกัน โอ้โหแสงแสบตา คิดถึงกราฟิกอย่างนี้จังเลยตอนช่วงเวลาวัยเด็ก อ่ะมันก็ดูกูเป็นคนแก่เลยเนาะ ทุกอย่างนี้มันผิดไปหมดเลย แต่ซับเล็กมากเลยอ่ะ ซับใหญ่กว่านี้หน่อยได้ไหมอ่ะ <laughs> ซับมึงเล็กไปอ่ะ ตั้งแต่กูเล่นมานี่คือซับเล็กที่สุดแล้ว เอ้า พวกเดียวกันชัวร์เลยเนี่ย
Please stand in line and wait for your turn before sitting down on the chair.
อยู่ ใน แถว แล้วเดี๋ยวค่อยไปนั่งเก้าอี้แบบไอ้นั่นโอเคไหม ค่ะ ทำไรอ่ะ มันดูดวิญญาณกูอ่ะแล้วก็ส่งไปไหนก็ไม่รู้ ชิบหายแล้วนิลิน
Move forward.
มึงระวังด้วยเดินไปข้างหน้าอ่ะได้ เขาสั่งอะไรก็ทำตามเนาะ ไปนิลินเดิน
Nilin.
นิลิน
Nilin.
นิลิน
Can you hear me?
ได้ยินไหมวะ
They're about to wipe your brain, Nilin.
ได้ มันกำลังจะล้าง สมองเธอ
Don't let them do it.
อย่าให้มัน ทำฉัน
I need to create a diversion.
จะ
Be ready to move when I say.
สร้างตัวตนใหม่ให้ออกมาจากนั้นโอเคไหมคือใครวะ
I'm the voice you have to listen to if you want to live.
ฉันคือ เสียงในหัวเธอ มั้งเนี่ย ฉันอยากให้เธอมีชีวิตเว้ย
Don't leave me alone.
อย่าปล่อยฉันไป ฉันไม่อยากโดนล้างสมอง นี่มันโดนล้างทีละคนทีละคนทีละคน
Please stand in line and wait for your turn before sitting down on the chair.
อยู่ในแถว ก่อนที่ คุณจะไปนั่งเก้าอี้แบบคนข้างหน้า อุ้ย
Network anomaly. Temporary quarantine established.
เครือข่ายผิดปกตินะครับ
Thank you for your
อุณหภูมิ
Please stay in
patience.
สูงขึ้น
line.
มีอะไรครับ
That got their attention.
ฉัน เรียกร้องความสนใจจากพวกมันได้แล้วนิ
Nilin, the large metal shutter is going to raise on your left.
ลินโอเค นี่แหละ
If you understood me,
ไปที่ทางซ้ายมือเข้าใจไหม
move your head. I'm linked to your sensei.
แล้วก็ขยับหัวด้วยระวังด้วยโอเคไหม
I'll feel it. The door.
เดอะดอทางนี้เหรอ
Go under it. Now.
นี่ไง เดี๋ยวประตูเปิดแล้วไปครับ ไป คนอื่นไม่รู้เรื่องครับกูไปได้กูไปครับ <laughs> Lead Character Artist เครดิตคือมารัวๆเลยครับผมชอบอย่างนี้นะ มันทำให้เราแบบว่า ได้เห็นผู้สร้างครับแล้วมีความเป็นภาพยนตร์ผมชอบดูภาพยนตร์และซีรีส์นะครับ แล้วผมชอบความเป็นโลกอนาคตด้วยเพราะฉะนั้นเกมนี้น่าจะเหมาะกับผมอะไรวะเนี่ย หุ่นยนต์เหรอ <coughs> กูต้อง stealth ไหม
Unattended patient in restricted area. Coercive unit deployed.
<coughs> ผู้ป่วยออกนอกพื้นที่นะครับ ถูกคนพบแล้วมันรู้ตัวกูแน่เลย นี่ไง อันนี้ก็คงเป็นตัวที่จะพากูกลับไปในพื้นที่ถูกต้องไหม อ๋อแม่งตัวใหญ่กว่ากู2เท่าเลยดูมันมีตะโกนด้วยเฮ้ยมันมีจอเอฟเฟกต์เอากูต้องวิ่งแล้ววิ่ง วิ่งกับลูกแหมดูมันเฮ้ยทำอะไรอ่ะเฮ้ยเอา อย่าใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็นเฮ้ยอย่าถีบกูอย่าถีบกูแม่ต้องวิ่งซ้ายวิ่งขวาครับกูจะต้องไม่พลาดเหมือนลาล่าคอฟนี่ลินนี่กูเปลี่ยนจาก อะไรฝรั่งเศสมา เป็นฝรั่งเศสอีกทีนึง
The passage on your right. Take it.
เอาของไปแล้วทางนี้ นี่ไงตัวใหญ่เข้ามาหากูไม่ได้สิ โอ้ยเจ็บแล้วเจ็บเล่ามึงจะมาแข่งเจ็บกับลาล่าคอฟใช่ไหม
Get up. You've got to keep going.
เร็วลุกเข้า ไปก่อนอย่าเพิ่งมัวเจ็บ โอ้โหแม่งเอ้ยมาเป็นกูหน่อยไอ้บ้า มาครับ ถ้าเกิดเป็นอะไรนะ อามิเชียก็จะเป็นเจ็บทางใจใช่ไหมอันนี้เจ็บทางกายพอกับลาล่าเลย ว้าว
Where am I?
กูอยู่ไหนวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน
You're almost there.
ใกล้ถึงแล้ว
Slide into a casket. Quickly.
สไลด์ไอเจ้านั่นลง เจ้านั่นไม่รู้เรียกว่าอะไรครับ ใกล้ถึงแล้วครับไป อึ๊บ ไปแล้วไปแทนที่เหรอ
Please let this be a nightmare.
ขอโทษเอ้ยขอร้องเถอะอย่าให้เป็นฝันร้ายเลย Casket อ๋อ casket หลุมศพ Casket หลุมศพครับมันแปลว่าหลุมศพอันนี้ผมเพิ่งนึกขึ้นได้ที่ผมนึก ไอคอนเทนต์ a tube a casket อะที่แต่มันเป็นภาษา high level อะ casket อะคุณผมเพิ่งนึกได้เมื่อกี้ก็ว่าอยู่ มันคือคุณ ไอ้บ้าคือถ้าเกิดภาษาอังกฤษไหนอะที่ผมแปลไม่ได้มักจะเป็นภาษาที่มัน high level คุณที่ผมไม่ได้เจอในชีวิตประจำวันเพราะว่า คือบางทีเราไม่ได้จำอะแน่นอนภาษาที่เราไม่ได้พูดบ่อยไม่ได้มันลืมแน่นอนครับ ผมเลยมักอยากจะเรียนอะไรที่มันจำได้จริงๆเพราะฉะนั้นใครที่บ้าเรียนภาษาก็อย่าหาเรียนอะไรที่เราไม่ได้พูดนะครับ นี่ผมแนะนำ <laughs> ไม่งั้นเราจะลืมหมดแน่นิลินโอเคหรือเปล่า
Nilin, are you okay?
No, I need to get out of here.
<coughs> ไม่
Get me out of here now!
ฉันต้องออกจากที่นี่ก่อน
Calm down.
ใจเย็นๆก่อน
My name is Edge.
ฉันชื่อเอด
You have to trust me, sis.
ไม่ใช่ HIV แต่ เธอต้องเชื่อฉันโอเคไหม
I just did, bro, and now I am trapped in a coffin!
มึงจะให้กูเรียกแคป
<sighs>
โอเคกูต้องให้ใจเย็นใช่ไหม
I must prepare you for what is waiting outside.
ฮะอยู่ในหลุมศพเนี่ย โอเคเราจะเตรียมตัว
The enemy is Memorize, a corporation that has digitized and commoditized memories.
อยู่ข้างนอกไม่ต้องห่วง หรอก ความทรงจำของเธอเนี่ยจะได้ รับการช่วยเหลือโอเคไหมเพราะเขาเรียกว่า เซนเทคโนโลยีของเซน
They call it Sensen technology,
มัน
and the world is addicted to it.
จะทำให้เธอติดอยู่ใน โลกของเขาเข้าใจใช่ไหมเข้าใจ
You follow. You were a memory hunter, Nilin, the best.
เธอเคยเป็นนัก ล่าความทรงจำ
Other hunters merely pillage memories,
นะครับ คนที่ดี ที่สุดเลยแหละ
but you can remix them.
แต่ตอนเนี้ย
And above all, you are an errorist, just like me.
เธออะ อยู่ใต้พวกมันแล้วต้องฟังฉัน ทำไมเขาถึงทำอย่างนี้กับฉันอ่ะ
You were a revolutionary fighter
มันจะมีเรื่อง
and my best agent.
ของการปฏิวัติการ ต่อสู้
We all fought to assure that no firm might build a monopoly on all human memories, but I failed.
แล้วเพราะ ฉะนั้น เธอเลยโดนซวยไปด้วย
We were rounded up and imprisoned.
โอเคแล้วเหมือนพวกเราปฏิวัติผิด พลาดนะครับเราจะโดน
Oh, this is all very interesting, but I really have to get out of this coffin now.
กักขัง โอเคน่าสนใจมากเรื่องราวการปฏิวัติฝรั่งเศสแต่ว่ากู อยากออกไปจากหลุมศพนี่
The currents are going to take you to Slum 404.
เอาล่ะเดี๋ยวกูจะ
Once you've landed, I'll tell you my plan.
พามึงออกเองจากหลุม 404แน่นอนเดี๋ยวฉันบอกแผนฉันให้Remember me thought I have to say goodbye พอแค่นี้ครับ เสียงเพลงเสียงลิขสิทธิ์เหลือเกินแต่เราจะชอบร้องเพลงไง Low Life Low Tech นะครับ สลัม 404 พื้นที่สลัมนะครับ 404 Neo Paris Sunday 17 September อ๋อ มันคือมันแยกเราออกจากไอ้หลุมศพส่วนใหญ่ครับ ใช่ไหมไม่ มันพากูมารวมกัน ใครวะ เหมือนผีเลยอะ ฟังดิ จอนนี่กำลังร้องไห้ โอ้โหมึง น่ากลัวเนาะ อ๋อมันมาหาหลุมศพแล้วมันจะเปิดหลุมศพกูใช่ไหม เอามันมาหาของแน่เลยวะ มันเหมือนไม่ใช่คนเนาะ พี่ชาย มีชีวิตอยู่เหรอ ของฉัน ครั้งแรกของฉันของรักของข้า ดูนี่สิ พวกเราคนใหม่ ความเจ็บปวดที่เราแบ่งปันกันแล้วนะตอนนี้ความกลัวก็สูญหายไปแล้วน้ำตาจะไหลรินอันใหม่แน่นอน ชีวิตใหม่ ดูนั่นสิ เร็วเข้าเร็วเราต้องมาแบ่งปันความกลัวกันจงหายไปความกลัวจงหายไปความกลัวสาธุนะโมสังโฆ อะไรวะ มีอะไรที่เด็ดกว่านี้อีกไหม มันพวกเดียวกันเหรอ แสดงว่ามันพาเราคนใดคนหนึ่งไปหลอมละลายแน่เลยวะ <gasps> แม่ง เอ้ยเชี่ยแล้ว เฮ้ย เร็วเข้าหนีเร็ว เป็นผู้หญิงแล้วเนี่ย
How about friend?
ใช่เราเป็นเพื่อนกันถูกต้องไหมอุ้ยอ้าว เชียร์จริงๆกลัวแน่เลยครับ
I'm not part of your tribe.
ฉันไม่ได้เป็นเผ่าเดียวพวกเธอนะ โอเคไหมเข้าใจนะชิบหายแล้วกูต้องสู้ใช่ไหม
Is that it?
เฮ้ย แป๊บนึง ปึ๊บหลบได้ครับ
I don't want to fight you.
ไม่อยากจะสู้
You're gonna have to, Nilin. These guys will kill you.
เธอต้องสู้โอเคไหมนิลินไม่งั้นมันจะฆ่ามึงแน่
Use your presence.
แท็บเซนเมนูครับคืออะไรครับ combo แลบโอ้โหมี combo ด้วยว่ะ มา อันนี้คืออะไรเอากูไม่ได้อ่านเลยนี่หว่า เอาด้วยไหม โอเค แค่ต่อยเฉยๆเนาะ อึ๊บนี้อุ้ยเอ้าอุ้ยเลือดกู อันนี้ต้องเหมือนสไปเดอร์แมนเหรออุ้ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ๊ย มาครับอุ้ย combat ก็ใช้ได้นะ อะไรอ่ะเดี๋ยวจะมี combo โอเค พร้อมแล้วใช่ไหมมา เป็นบอก combo โอ้ยกู combo เต็มที่นะอุ้ย แป๊บหนึ่ง3ตัวกูผู้หญิงคนเดียว ไม่ครับ มา เร็วๆอุ้ยหลบ ปึ๊บ ปึ๊บ เอาสิเอาสิเอาสิร้อนหมดยังหมดแล้วเนาะคือมึงเป็นอะไรมึงละลายได้ด้วย อ๋อไม่ละลายครับมันอยู่ที่พื้นนี่แหละ อ่ะ
What are they?
ว่ามันคืออะไรกันเนี่ย
Leapers.
พวก Reapers
Miserable cast-offs left to rot in the depths of Neo-Paris.
Miserable.
อะไรอ่ะ
Monstrous, more like.
เหมือนพูดปีศาจงี้เหรอ
They are the abandoned children of our Sen-Sen age.
พวกมันละทิ้ง
Simply humans like you or I,
เด็กเมื่อหลายปีมาก่อนนะครับ ก็เป็น เหมือนมนุษย์ พวกเรานั่นแหละ
but cast as shadows of our shame. Something we are meant to fear.
อ๋อ
Another justification for the errorist cause.
ก็เหมือนทำตัวเป็น เผ่านะครับ
Who's there?
ใครอีกวะเอามาอีกตัวแล้วครับ Reapers เอ้ยรอด้วยสิ รอด้วย
Okay, you need to get out of here.
เอาละออกไปจาก นี่ไปหา
Go find Headache Tommy.
HA Tommy
I told him you were back in the game.
Who?
เอาละแล้วบอกเขาด้วยว่า
He runs a bar at the top of Slum 404.
เธอกลับมา รันตัวตนอะไรนะ
Start by climbing out of this dump, and I'll give you directions as and when.
รันวงการนั่นแหละ ครับ ตอนนี้เธออยู่ เทสลัม 404 โอเค ไปได้ละไปอุ้ยมีปีนป่ายนะครับ Tomb Raider ชัดๆกูบอกแล้ว Tomb Raider <laughs> ไปครับ
Does anyone recognize Edge's hand in this?
ปึ๊บ ระบบนี้ชอบ ปีนครับปึ๊บเป็นคนชอบปีนป่ายนะผมชอบอะไรที่ปีนลันนิ่งมากแต่ว่าผมดันอยู่ที่ที่เขาเรียกว่า ไม่พร้อมเท่าไหร่ <laughs> จะให้ไปปีน เขาก็หาว่าขโมยไปดิ ปึ๊บ หน้ากากเพียบเลย ปึ๊บ ไปเอา Reaper Lair หาทางออกจาก Reaper Lair เดี๋ยวนะนี่
Edge.
เอช
Who is this Tommy guy?
ใครคือทอมมี่วะ
Tommy was your closest friend,
ทอมมี่ก็คือ เพื่อนของที่ดี
a former memory hunter who's still faithful to our cause.
ที่สุดของเธอยังไงล่ะ เพื่อนซีนั่นแหละ
His bar's in a cargo hull over the canal locks in Slum 404, the Leaking Brain.
ตอนที่ยัง ทำงานอยู่ที่ Hunter Memory นะครับ นักล่าความทรง จำ
You can't miss it.
แต่ต้องออกจากตรงนั้นก่อนนะครับ ไปที่ Leaking Brain อย่าพลาด ได้เลยครับ เขาแค่อย่า พูดไม่ทันครับอ๋อกูคิดว่าจะบวกไอ้บ้า ไปครับ อุ้ยนีโอปารีส ในที่สุดผมก็ได้มาเที่ยวปารีสนะครับ โลกคู่ขนานชัดๆ มันมีภาษาฝรั่งเศสไหม อยากฟังฝรั่งเศสอะเดี๋ยวขอไปดูตั้งค่าแป๊บนึง เดี๋ยวตัดก่อน ไม่มีเหรอ เดี๋ยวค่อยไปดูรอบหน้านะครับ เพราะว่าในเมื่อที่มันเป็นฝรั่งเศสก็อยากจะได้ฟังแบบเอ็กคุ้มพัวชื่อคีคุนซีเช
Food served all day at the Leaking Brain.
อะไรวะ
Today's specials,
โอเค เราส่งอาหารได้ทุกเวลาเลยนะ
crunchy crab cake a la Tommy and sewer shrimps in slum sauce.
ครับ โอ้โหมันจะมาโฆษณาอะไรตรงนี้ กูไม่สนใจหรอก เอาต้องกด E ซ้ำครับ กูว่ากูได้บวกแน่เลยว่ะ
These things are everywhere.
ไอ้พวกบ้านี่มันอยู่ทุกที่เลยว่ะ น่ากลัวเนาะสวัสดีตอนเช้าคุณสาว อ้าว ปีตรงไหนตรงนี้เหรอ ไปครับ แต่ผมไม่ชอบที่ซับมันเล็กว่ะคือถ้าซับมันเล็กแล้วมันขึ้น ถ้ามันพูดมาแล้วผมไม่เห็นมันผมก็ไม่คิดว่ามันพูดอยู่ก็แปลไม่ทัน เราเรียนรู้ความทรงจำได้ใช่ไหม แต่ต้องระวังไอ้พวกนั้นด้วยนะครับ
Where are all the people?
แล้วผู้คนส่วนใหญ่ไปอยู่ไหนกันหมดวะเนี่ย นั่นสิครับ คือ ไอ้นิลินความทรงจำหายครับส่วน ไอ้โฟกนะครับ <laughs> ความทรงจำไม่มีกับเกมนี้เพราะฉะนั้นก็ ทำอะไรมาก็ไม่รู้เรื่องอยู่ดีอะไรวะ จำอย่างนี้เหรอ อ๋อเนี่ยหมุนไปทางนี้ได้ โอเคดีเลยครับ อะ Press space อ๋อข้ามกำแพงอย่างนี้ได้ครับ โอ้โหมึง ปึ๊บ อะไรกูได้บวกแน่เลย อุ้ยเจ้าแม่มึงเอ้ยเลือดกูยิ่งไม่มีอยู่โอ้โหyou are dangerous เลยเอากดแท็บได้ครับไหนมีอะไร อันนี้คือ new present ใน customize เอาเตะดีกว่าชอบเตะครับ อ่าฮะ ช่องนี้เอาช่องนี้ก่อน อันนี้เป็นคอมโบ เตะ เตะต่อยเตะโอ้โหท่าอะไรของกูเนี่ย อึ๊บ มาครับปึ๊บอุ้ยกูแป๊บหนึ่ง เตะต่อยเตะครับนี่เอาสิอ๋อท่าพวกนี้จะเป็นท่าเพิ่มเลือดเราได้ครับดีเลยครับ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ มาครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาเตะต่อยแล้วก็เตะครับกูเพิ่มเฮ้ยว้าวเตะต่อยแล้วก็เตะครับผมนี่กูจะได้เพิ่มเลือด เตะต่อยแล้วก็เตะท่าง่ายกูไม่เอาเนาะกูเอาท่ายากๆเอาเลยครับ มีเพลงด้วยครับลิขสิทธิ์เปล่าลิขสิทธิ์หรือเปล่าลิขสิทธิ์หรือเปล่าลิขสิทธิ์หรือเปล่าเอ้าสู้กัน ปึ๊บปึ๊บ เตะต่อยเตะครับปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเรียบร้อย มีผมต้องมาขยันพูดครับไม่งั้นเพลงมันจะกลบผมฮึบ ฮึบเฮ้ยวู้ฮู้ ฮึบ เตะต่อยแล้วก็เตะเพิ่มเลือดไม่ได้ฮึบปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ เรียบร้อยยังเรียบร้อยยังเรียบร้อยเรียบร้อยหรือยังมึงตายเลยยังมา เตะต่อยแล้วก็เตะครับผมเพิ่มเลือดได้แค่นี้ไปครับมึงชิดมุมแล้วเรียบร้อย โอเค สำเร็จไหม เอาพักแค่นี้ก่อนไหมครับหอมปากหอมคอก่อนเนาะเอาไว้รอบหน้าถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบเดี๋ยวผมจะเล่นต่อให้ เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับไม่ได้ <laughs> ผิดอย่างโอเคครับคุณผู้ชมครับผมขอจบ Remember Me ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับหากคุณผู้ชมชอบสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้เอาไว้เจอ part หน้าครับ ฝากเนื้อฝากตัวคุณผู้ชมด้วยสวัสดีครับอีอี